ครับขอบพระคุณครับท่านประธานกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมนายกิติทัศน์แสงธนโยธินบัญชีรายชื่อพรรคใหม่ ครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอชื่นชมนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้ร่วมกันยื่นญัตติเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนของพี่น้องประชาชนคนไทย ปัญหา ภาค หนี้สินภาคครัวเรือนเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาตินะครับเพราะว่าคนไทยวันนี้เนี่ยนะครับมีหนี้สินภาคครัวเรือนอันนี้ผมพูดเฉพาะภาคครัวเรือนนะครับว่า คนไทยเนี่ยมีหนี้สินภาคครัวเรือนเนี่ยเป็นจำนวนมาก แม้ในปีที่ผ่านมาเนี่ยครับหนี้ภาคครัวเรือนจะสูงขึ้นแต่ปีนี้ไตรมาสแรกมีการลดลงมานิดหน่อยแต่มันก็ยังเป็นปัญหาระดับชาติที่จะต้องมีการนะครับศึกษาเพื่อหาวิธีการแก้ไขปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนให้กับพี่น้องประชาชนวันนี้นะครับคดีต่างๆมากมายเกี่ยวกับหนี้สินที่เป็นเรื่องบัตรเครดิตก็ดีสินเชื่อรถยนต์ก็ดีหรือสินเชื่อส่วนบุคคลต่างๆก็ดีมีคดีขึ้นสู่ศาลเป็นจำนวนมากครับศาลเนี่ยรับคดีเหล่านี้ไม่หวาดไม่ไหวเหตุผลเพราะว่าหนี้ภาคครัวเรือนมันพุ่งสูงขึ้นมาตลอดนับตั้งแต่เกิดโรคระบาดโควิดณวันนี้ยังมีคดีอยู่ในศาลอย่างมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้คือวิธีการที่จะทำยังไงที่จะให้พี่น้องเนี่ยประชาชนได้รับการเยียวยาด้วยการหาวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินภาคครัวเรือนปัญหาสำคัญของหนี้สินภาคครัวเรือนคือการที่พี่น้องประชาชนบางส่วนไม่เข้าใจปัญหาเกี่ยวกับ การใช้เงินอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ที่เป็นปัญหามากที่สุดคือการ เป็นหนี้สินภาคครัวเรือนก็เกิดจากการจับจ่ายใช้สอยในสภาพสังคมเศรษฐกิจที่ผ่านมาที่ พี่น้องประชาชนมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับเพราะฉะนั้นการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเป็นสิ่งสำคัญครับปัญหาที่สำคัญที่สุดทำให้เกิดหนี้ภาคครัวเรือนขึ้นมาส่วนหนึ่งก็คือจากการที่พี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนครับอันนี้คือปัญหาสำคัญเพราะอะไรรู้ไหมครับการเข้ากู้เงินกับธนาคารก็ดีนะครับสถาบันการเงินต่างๆก็ดีที่เป็นนอนแบงก์ก็ดีสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าถึงยากนะครับมันก็เลยก่อให้เกิดการไปกู้หนี้ยืมสินในนอกระบบพอไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบเอามาใช้จ่ายหนี้ในส่วนของสถาบันการเงินมันก็วนเป็นงูกินหางสุดท้ายการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนมันก็ไม่ได้รับการแก้ไขหรือพี่น้องเหล่านี้ก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากกับดักเหล่านี้ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวิธีการก็คือสำคัญที่สุดส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนคนไทยเข้าใจครับว่าเราจะใช้เงินอย่างไรให้มันก่อให้เกิดประโยชน์และก็มีการต่อยอดการใช้เงินให้มีประสิทธิภาพ2มีวินัยทางการเงินที่จะทำให้เราเคารพในเรื่องของการชำระหนี้ตามกำหนดกฎเกณฑ์เพื่อที่จะได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนอย่าง ได้ดีได้มีประสิทธิภาพ3ครับการส่งเสริมให้มีการเข้าถึงแหล่งเงินทุนอย่างสถาบันการเงินบางสถาบันการเงินเนี่ยครับกู้1คนค้ำ5คนคนหนึ่งหนี้เสียที่เหลือก็โดนเป็นพวงเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แก้ปัญหาไม่ได้อย่างจริงจังที่สำคัญครับพอไปกู้นอกระบบร้อยละ5ต่อเดือนครับปีหนึ่งร้อยละ60 ถ้าร้อยละ10ต่อเดือนก็ปีหนึ่ง120ถ้าร้อยละ20ต่อเดือนปีหนึ่งก็240ต้นเงิน100 บาทเนี่ยเสียดอกเบี้ย1ปีเนี่ยครับ240 บาทเพราะฉะนั้น ทำยังไงคนจนเหล่านี้นะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับการหลุดพ้นจากความเป็นหนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่า ถ้ามีการสรุปแล้วก็มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญมาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็จะทำให้มีการแก้ไขให้พี่น้องประชาชนได้อย่างจริงจังในขณะเดียวกันครับ บริษัทเงินทุนทั้งหลายหรือบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยครับเขาออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์เสียดอกเบี้ยร้อยละ6ร้อยละ10ต่อปีอันนี้ถือว่าสูงแล้วนะครับแต่พี่น้องประชาชนมีต้นทุนทางการเงินที่ต่างกันมากมายเพราะฉะนั้นต่อให้เป็นไปอีกเป็น10 ปีมันก็ไม่มีทางแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นี่คือความเหลื่อมล้ำที่รัฐบาลหรือนะครับเราในฐานะที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติก็จะต้องช่วยกันหาวิธีการที่จะช่วยพี่น้องประชาชนให้หลุดพ้นจากกับดักของความยากจนและที่สำคัญต้องสนับสนุนและส่งเสริมให้มีการหาแหล่งเงินทุนที่พี่น้องประชาชนจะต้องเข้าถึงได้อย่างจริงจังและมีการส่งเสริมอาชีพนะครับเมื่อมีเงินทุนเข้ามาประกอบอาชีพและก็สร้างอาชีพพี่น้องประชาชนก็จะมีรายได้เข้ามาช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่มันเป็นปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นการที่ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญมาศึกษาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีและก็จะต้องช่วยกันและก็ทำอย่างจริงจังเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการยากจนซ้ำซากในหนี้ภาคครัวเรือนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับฝากท่านประธานไปยัง คณะกรรมาธิการวิสามัญที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ยช่วยกันทำเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็จะได้ช่วยพี่น้องประชาชนให้มีการแก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจังขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สมาชิกครับสภาผู้แทนราษฎรยินดีต้อนรับคณะนักเรียนและครูโรงเรียนตาลิกพิทยา